สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่สาทาโร่หรือสาไพ่ยิปซีนะคะ สำหรับคลิปนี้สาจะมาทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีกุมภ์นะคะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดี สวัสดีปีใหม่นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีและก็มีความสุขตลอดปีนะคะ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสอง มีนาคม ซึ่งการทำนายดวงนี้นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นดวงโดยรวมโดยกว้างชนะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ให้ดูอย่างมีสตินะคะ สำหรับท่านใดที่จะดูลัคนาเกิดก็ได้ดูราศีก็ได้นะคะ ดูแล้วหรือว่าจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ ดูแล้วเทียบเคียงกันนะคะ ซึ่งการทำนายดวงเนี้ย ให้ดูอย่างมีสตินะคะ อย่างงมงายนะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในการ ปรับ ใช้ชีวิตนะคะ ในแต่ละวันหรือในแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งคลิปนี้เราจะทำนายเป็นรายเดือน ฉะนั้นก็ลอง ฟังดูแล้วก็นำไปปรับใช้นะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ กับท่านผู้ชมบ้างนะคะ ซึ่งสาก็จะทำนายในส่วนของเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภนะคะ เดี๋ยว สา ขออนุญาตนะคะ สับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีกุมภ์นะคะ ขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนชาวราศีกุมภ์นะคะ สิบใบค่ะ โอเค นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อีกใบหนึ่งนะคะ สิบใบ สิบค่ะ โอเคค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ มาดูกันว่าในเดือนมกราคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขอขยับให้นิดนึงนะคะ โอเค ชาวราศีกุมภ์นะคะ โอเคค่ะ อ่า เดี๋ยวเรากันมาดูกันว่าชาวราศีกุมในเดือน มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ เริ่มต้นปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาปีใหม่มาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกตัวตนผมว่า The Fool ค่ะ เนาะชาวราศีกุมขึ้นมาเลยเดี๋ยวไพ่ The Fool แสดงว่าตอนนี้ตัวคุณรู้สึกว่า เป็นอิสระปลอดโปร่งโล่งสบาย แบบเดือนนี้ค่อนข้างจะสบายสบายนะไม่หนักมากไม่เหนื่อยมาก หรือว่าอยากทำตัวอิสระ สบายสบาย ว้าว Wheel of Fortune ค่ะนะคะ อ่าไพ่ออกมาสวยนะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่หมด The Sun ว้าว โอ้โห ชาวราศีกุม Death นะ Death มาอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะคะว้าว Tower แสดงว่าที่ผ่านมาคุณหนักมากเลยนะคะ ปีที่ผ่านมาเนาะ อ่ะสามดาบ มาอยู่ตรง The Sun อ่ะ ไม่เป็นไร ว้าว ได้เจ็ดดาบ เจ็ดดาบแปดถ้วยอ่า King of Cup นะดูไพ่ ว้าว The Lover นะคะ อ่ะ โอเค นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ไพ่ออกมาค่อนข้างจะสวยนะ แต่ว่ามีไพ่ที่เสียอยู่หลายใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนมกราคมนี้ชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกที่คุณได้คือไพ่ The Fool The Fool หมายถึงว่าตัวตนของคุณอะ ช่วงนี้คุณอาจจะสบายๆหรือความคิดของคุณคุณอยากสบายๆนะเดือนนี้คือเป็นอะไรที่ชิลๆสบายๆมาก คุณอยากเป็นอิสระอยากปลอดโปร่งโล่งสบายนะ แต่ว่าด้วยความอิสระของคุณบางทีความรอบคอบอะไม่มี ความรอบคอบขาดความรอบคอบนะ ขาดความตระหนักนะ ชาวราศีกุมในเดือนนี้นะ อ่าให้ระวังเนาะ ขาดความรอบคอบ ขาดความตระหนักทำอะไรแบบ อิสระเกินไป สบายๆเกินไป มันทำให้ มีโอกาสผิดพลาดได้นะคะ แล้วก็ขึ้นกับไพ่ไพ่ตำแหน่งปัจจุบันนะ ได้ไพ่ Wheel of Fortune แสดงว่ากงล้อแห่งโชคชะตาของท่านน่ะ กำลังดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่า โชคชะตาชีวิตของ คนที่เกิดราศีกุมในเดือนมกราคมนี้นะ แสดงว่าตอนนี้ ชะตาของคุณค่อนข้างจะดีนะคะ ดีหรือว่า มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือจะได้ ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เรื่องการเงินนะคะ หรือว่าได้ทรัพย์สินได้มรดกนะคะ ได้ที่ดินนะคะ นี่นะไพ่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีไพ่ The Sun ขึ้นตรงตำแหน่งนี้นะคะ ไพ่ The Sun แสดงว่าคุณอาจจะมี นะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้เริ่มเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นที่สดใสนะคะ มีอะไรที่เริ่มต้นใหม่ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับแล้วเกิดแล้วอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ อ่า แสดงว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานะ ดูไพ่อดีตคุณได้ไพ่เดท เดทคือจบเพื่อเริ่มใหม่ ทุกสิ่งอย่างมันจบแล้วเราเริ่มต้นใหม่ ไพ่ The Tower นะคะ แสดงว่าอดีตที่ผ่านมา คุณเหนื่อย คุณหนัก ปัญหาสารพัดเข้ามาในปีที่แล้วนะ ปีนี้นะ คุณเริ่มต้นได้สวย ไพ่ได้ดีเนาะ แต่มันก็ทำ มันก็ยังมีเรื่องทำให้ทุกข์ใจอยู่นะคะ การเริ่มต้นดีก็ใช่ว่า อาจจะไม่มีเรื่องทุกข์ใจเนาะ มันก็มีเรื่องทำให้ทุกข์ใจเนาะ ทุกข์ใจอาจจะคิดเยอะคิดมากนะคะ อาจจะทุกข์ใจปวดใจนะคะ ทุกข์ใจปวดใจเรื่องอะไร อ่า ยังมีเรื่องปัญหาคือระวัง ระวังการถูกหลอกถูกโกงนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วอยู่ตรงตำแหน่งนี้ ระวังนะคะ ทำอะไรให้รอบคอบ ระวังถูกหลอกถูก ถูกโกง โดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง สิ่งนี้แหละจะทำให้คุณทุกข์ใจ ฉะนั้นเวลาทำอะไร ไม่ใช่ว่าทำอะไรแบบสบายๆแล้ว แล้วจะไม่โดนนะคะ ก็คือทำอะไร ให้ มีสติ ทำคิดให้รอบคอบก่อนที่จะทำนะคะ ที่สำคัญเนาะ คุณน่ะ ชอบ มองแต่อดีตที่ผ่านมา อดีตที่มันไม่โอเคอะ ทั้ง Tower ทั้ง Death อะ อดีตของคุณที่ผ่านมาน่ะ มันไม่โอเคเลยนะคะ มันไม่โอเคคือ หนักหนาสาหัสมากนะคะ อาจจะปีที่แล้วคุณหนักหนาสาหัสมาก แล้วคุณยัง ทำใจกับอดีตยังไม่ได้น่ะ คุณยังมองอดีตที่มันล้มเหลว อดีตที่มัน อ่า มันทำให้คุณคิดเยอะคิดมากนะ ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะคะ จะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วย หรืออาจจะเป็นถ้าคุณมีปัญหาอะไรจะมี คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ คอยให้คำปรึกษานะคะ คอยให้คำปรึกษาหรือว่าคอยช่วยเหลือนะคะ ไพ่สรุปได้ไพ่ The Lover Lover แสดงว่าในเรื่อง เรื่องของความรักคุณมีความ รู้สึก The Lover มีความรักอ่ะ มีความรัก มีความรู้สึกดีๆ ไพ่ในเดือนนี้ค่อนข้างจะดีนะ ไพ่ค่อนข้างจะดีเลยแหละนะคะ ชาวราศีกุม เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของในเรื่องของการงาน ขอเปิดไพ่สำรับนี้แล้วกันนะคะ มาดูในส่วนของเรื่องการงาน ไพ่ในเรื่องอ่าไพ่ออกมานะคะ มีไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ The Sun แสดงว่า ถ้าใครคิดคิดจะเริ่มงานใหม่ เริ่มได้เลยนะคะ แต่ทำอะไรให้รอบคอบนิดนึงเนาะ ทำอะไรรอบคอบนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะ เริ่มต้นใหม่ดีนะคะ เริ่มต้นใหม่ไปได้สวย แต่มีไพ่สามดาบอยู่ <laughs> ก็ให้ระวังนะคะ แล้วมีไพ่ Wheel of Fortune แสดงว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ดีนะะดูเรื่องการงานค่ะ การงานเขาบอกจบแล้วเริ่มต้นใหม่ อืม สิ่งที่ผ่านมานะคะ ให้มันจบด้วยไพ่เดทไพ่ใบเดิม สิ่งที่ผ่านมาคือจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะ บอกว่างานไหนที่มันไม่โอ ใครอยากเปลี่ยนงานนะคะ อยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนเลย ใครอยากเริ่มงานใหม่เริ่มเลยนะคะ เพราะว่า คุณจะมีคนคอยคอยยื่นมือคอยช่วยเหลือ คอย support ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอะอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณตัวคนเดียวเนาะ ในเรื่องของงานนะคะ จบเพื่อเริ่มการใหม่หรือใครทำงานเกี่ยวกับ งานบริการหมอแพทย์พยาบาลเกี่ยวกับความเป็นความตายจะดีนะคะ ในในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ชา The Shadow Side ไพ่แห่งแสงและเงา แสดงว่าแสงและเงาที่มันสะท้อนกลับมานะหมายถึงว่าถ้าใครทำอะไร ถ้าเราทำสิ่งที่ดีๆ เราก็จะได้รับผลดีตอบแทน ถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดี ผลดีนั้นมันก็จะกลับเข้ามานะคะ สู่ตัวคุณ ฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของการงานนะ การงานคุณเริ่มต้นใหม่ได้ทำได้นะคะ แต่ให้ระวังเนาะ ระวังถูกหลอกถูกโกง ถูกหักหลังนะคะ คิดดีๆก่อนที่จะทำนะคะ ในเรื่องการงานนะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ นะ การเงินไพ่เริ่มต้นใหม่ดีมากเลยนะ เดือนนี้ชาวราศีกุม มาดูในส่วนของการเงิน อืมคุณยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะ ในเดือนนี้ไม่น่าได้ไพ่สามดาบ พอได้ไพ่แปดดาบมา การเงินเหมือนคุณยัง จริงๆมันมีทางออกแหละ แต่คุณยังเหมือนว่า คิดเยอะคิดมากหาทางออกไม่เจออะเห็นไหมคะ ปิดตาคุณยังปิดตาไม่อยากหาทางออกจริงๆคุณมีทางออกนะ ในเรื่องของการเงิน นะคะ การเงินคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ The Emperor นะ การเงินจริงๆคุณก็ไม่ได้แย่นะคะ การเงินคุณจะมากับเรื่องงานนะคะ เริ่มต้นงานดีเงินก็จะดีตามนะคะ อ่าฉะนั้นเรื่องเงินจะมากับเรื่อง อ่างานนะคะ งานคุณเริ่มต้นดี เงินคุณก็จะดีด้วยนะคะ ฉะนั้นต้องขยันต้องอดทนแล้วก็สู้ๆนะ ในเรื่องของการเงิน มาดูเรื่องโชคลาภหน่อย จะมีโชคลาภไหมนะ ถ้าโชคลาภของคุณจะได้นะ อ่า ถ้าใครอยาก อ่า เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะ เดี๋ยวดูก่อน โชคลาภ อ่า โชคลาภมันอยู่ที่ ตัวคุณ นะ โชคลาภอยู่ที่ตัวคุณ คุณอาจจะได้โชคลาภจาก อ่า เลขที่บ้าน เลขที่รถอ่ะได้ บ้านรถนะคะ อาจจะได้โชคได้ลาภอาจจะเป็นมรดกทรัพย์สินโชคลาภอาจจะไม่ได้แบบว่า ต้องถูกหวย รวยเบอร์เสี่ยงลอตเตอรี่แล้วถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นโชคลาภอย่างอื่นนะคะ หรือว่าโชคลาภของคุณอาจจะเป็นโชคลาภจากเด็กนะ ได้เดอะซันอ่ะอาจจะมีโชคลาภจากเด็กนะคะ แล้วก็โชคลาภมันจะอยู่ที่ตัวคุณนี่แหละ อยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกภายในของการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ทุกสิ่งอย่าง คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ โชคลาภของคุณอ่ะมันอยู่ภายในตัวของคุณนะ สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้คุณไม่ได้รับความยุติธรรมเดือนนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเปิดไพ่อีกใบหนึ่งเนาะ เมื่อกี้ว่าจะเปิดไพ่ให้เลย อ่า เปิดไพ่สามดาบเนาะ พอดีสามดาบอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ย อยากรู้ว่าสามดาบนี่คืออะไร ขอเปิดเพิ่มให้อีกใบหนึ่งนะ ชาวราศีกุมภ์ เออ สามดาบเนี่ย มันติดอยู่ในหัวของคุณจริงๆ อาจจะติดอยู่ในหัวติดอยู่ในใจ คือมีเรื่องบางอย่างที่มันยังค้างคาอยู่ในหัว ยังค้างคาอยู่ในใจอ่ะ มันยังไม่สลุด มันยังไม่หลุด ไม่ได้สลุด มันยังไม่หลุดออกจากใจ เอายังไม่หลุดออกจากหัว มันทำให้คุณคิดเยอะคิดมากนะคะ ในเรื่องสามดาบนี้นะ อ่ะ ไม่เป็นไร โชคลาภได้แล้ว อืม สุขภาพค่ะ มาดูเรื่องสุขภาพหน่อยเนาะ สุขภาพปีที่แล้วคุณค่อนข้างย่ำแย่มากเลยนะ อาจจะมีการเจ็บป่วย ได้ผ่าตัดเข้าโรงพยาบาล หาหมอ อุบัติเหตุ คือปีที่แล้วหมดเลยนะ แต่สุขภาพในปีนี้นะ เริ่มต้นปีใหม่มานี้นะ สุขภาพคุณดี เห็นไหมคะ คุณได้ไพ่ใบเดิม ว้าว เออ จริงๆ คุณได้ไพ่ The The Fool ไพ่หลั่นล้า ไพ่สรุป เนี่ย คุณได้ไพ่เดิมมาสองใบแล้วนะ อ่า แล้วได้ไพ่ The World แสดงว่าสุขภาพคุณดีนะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญ โอเค ให้คุณดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เนาะ ดูแลตัวเองนะคะ เรื่องสุขภาพโชคลาภไปแล้ว มาดูเรื่องความรักค่ะ ความรักในปี หกสี่ นี้นะคะ ในเดือนมกราคมนี้ชาวราศีกุมภ์นะคะ ความรักสำหรับคนโสด ถ้าคนโสดมองอย่างนี้มีไพ่ The Lover ขึ้น The Sun ขึ้นนะ อ่า แสดงว่าในคนโสดจะมีคนเข้ามานะ คุณกำลังมีคนเข้ามา มีความรักว่างั้นเถอะ อ่า โอเค ในคนโสดคุณจะมีคนเข้ามานะคะ แต่คุณเหมือนยังไม่โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ ความรักมันทำให้คุณคิดเยอะคิดมากอยู่ คุณสามารถให้คนอื่นได้นะ แต่ว่าเหมือนถ้าใครจะมาให้คุณอ่ะ คุณยังรู้สึกว่าคิดเยอะคิดมากอยู่ ยังไม่พร้อมนะ แต่มีคนเข้ามานะ ความรัก เอามาดูคนเมื่อกี้ เมื่อกี้คนโสดใช่ไหม มาดูคำแนะนำดิ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรบ้างในคนโสดนะ เหมือนคุณยังโฟกัสไปที่เรื่องเงินอะ เรื่องการทำมาหากินเรื่องเงินหรือเปล่า อ่า บอกว่าให้คุณรักตัวเอง อืม ในคนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามาจีบคุณจริงด้วย The Pie First มีคนเข้ามาจีบนะคะ แต่ก็คุณเหมือนยัง ยังรักตัวเองอะ ต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ ถึงจะรักคนอื่นเป็น คุณรู้ว่าคุณควรจะทำอย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ แสดงว่าช่วงนี้มีคนเข้ามาจีบคุณแหละนะคะ คนโสด อ่ะ ต่อไปคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาดูซิว่าคนมีคนคุยอ่ะ คนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้าง อ่า คนที่มีคนคุย อืม ระวังมีปากเสียงกันนะ ระวังทะเลาะกันนะคะ เพราะว่ามีไพ่ขึ้นมาบอกว่าคนมีไพ่เจ็ดถ้วย คนที่มีคนคุยคุณอาจจะมีคนคุยหลายคนนะคะ มีไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมา เลยทำให้คุณมีปากเสียงกันนะคะ แล้วก็ทะเลาะกันนะคะ หรืออาจจะเป็นกลับกันก็ได้ อาจจะเป็นตัวเขานะคะ มีคนคุยหลายคนทำให้เกิดปากเสียงทะเลาะกันได้นะคะ คนที่มีคนคุยนะ ในเดือนนี้ไม่ค่อยโอเคนะ ทำให้คุณรู้สึกแบบ เหมือนมีมือที่สามเข้ามา <laughs> เหมือนมีมือที่สามเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจเสียใจ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ว่าไพ่นางฟ้าอยากแนะนำว่ายังไง อืม ไพ่นาง <laughs> ไพ่นาง ไพ่นางฟ้านะคะ บอกว่า past life relationship นะคะ หมายถึงว่าคุณรู้นะคะ ให้คุณเรียนรู้ว่าจะไปยังไงต่อนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาในอดีตมันโอเคไหม คุณก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ แล้วก็เปิดใจคุยกันซะนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันต้องเปิดใจคุยกันเนาะ บางทีถ้าไม่เปิดใจคุยกันเลย เราก็ไม่รู้นะคะ ด้วยสถานการณ์แบบนี้ด้วย บางคนอยู่ห่างไกลกันนะคะ ก็โทรหากันบ่อยๆ โทรคุยกันเอานะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ ช่วงนี้ อ่ะ ต่อไปเรามาดูสำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่นะ มีไพ่เดอะซันขึ้น อ่า ถ้าใครที่ ใครที่แต่งงานแล้ว มีคู่อยู่แล้วนะคะ อ่า คุณ คุณมีความวิตกกังวลเหรอ มีความทุกข์ใจเรื่อง เรื่องลูก บุตรหลานบริวารนะ แต่ถามว่าลูกโอเคไหม ถ้าใครอยากมีบุตรนะ มีโอกาสที่จะได้ตั้งท้องตั้งครรภ์มีลูกได้นะ อ่า คนมีคู่นะ มีคู่คุณเหมือนยังสับสนในตัวเอง <laughs> ไม่ใช่สับสนแบบนั้นนะ สับสนหมายถึงว่าบางทีคุณก็ไม่อยากพูดอยากคุยกับคู่ของคุณ เพราะคุณคิดเยอะคิดมากเรื่องแต่เงิน คุณมุ่งหาแต่เงินน่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ ได้ไพ่ทั้งแปดเหรียญทั้ง King of Pentacles นะคะ ก็คือคุณจะคุย คุณคิดแต่เรื่องเงินน่ะ หลักๆเลย เรื่องเงินสำคัญสำหรับคุณนะ ตอนนี้นะคะ ชาวราศีกุม คนมีคู่นะ เรื่องอื่นๆคุณก็เลยเหมือน เหมือนเป็นรองเลย แต่ถ้าใครอยากมีบุตร มีโอกาสมีบุตรได้นะ มีบุตร มีลูกได้นะ มีบุตรมีลูกได้ อืม อ่ะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ ไพ่อยากแนะนำว่าอะไร ไพ่แนะนำว่า เออ อ้าว ไพ่อยากแนะนำ ไพ่แนะนำว่า ในความรักน่ะ ในชีวิตมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้ความรักไปต่อได้ หรือมันอยู่ในจิตวิญญาณน่ะ จริงๆคุณก็เป็นคู่กันนั่นแหละนะคะ เป็นคู่กันมีความสัมพันธ์ ยกระดับความสัมพันธ์ได้ แต่ว่า เขาบอกเวลามันจะช่วย ก็คือ ตามที่ไพ่เห็นน่ะ มันเหมือนว่าจะมีใครสักคน มีไพ่ The Lover เข้ามา มีไพ่สามดาบมา อืม อาจจะมีใครสักคนเข้ามาขั้นกลางระหว่างคุณสองคนนะคะ แต่ถ้าแบบว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะกัน ก่อนหน้านี้มีปัญหากันนะคะ ถ้าคุณอยากจบความสัมพันธ์ คุณจบได้นะ จบแล้วเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณจะพบสิ่งที่สดใสมากเลยนะคะ จบได้ เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ เพราะมีไพ่เดทไพ่ทาวเวอร์ ถ้าใครแบบความสัมพันธ์ในปีที่แล้วมันไม่โอเค มันมีปัญหากันเยอะ มีปัญหากันมาก คุณสามารถจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะ อาจจะจบเรื่องราวเดิมๆที่มันเป็นปัญหากันแล้วเริ่มต้นใหม่ หรืออาจจะจบความสัมพันธ์ไปเลยก็ได้นะคะ ไพ่แนะนำว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าเดินหน้าต่อมันไปไม่ไหวก็ต้องถอยนะคะ โอเค อ่ะ อันนี้คือ คลิปทำนายดวงของชาวราศีกุมภ์นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรบ้าง ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ขอสามใบ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ มาดูว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรบ้างนะคะ ไพ่บอกว่า creativity and abundance นะคะ อืม คุณจะได้ คุณจะได้รับ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ มันมาข้างในแล้วก็เหมือนทำให้คุณเติมเต็มอะ เติมเต็มชีวิตของคุณ เพราะว่าเวลาจะช่วยคัดสรรสิ่งที่ดีๆนะคะ ให้คุณนะคะ ให้คุณหรืออาจจะได้เริ่มต้นอะไรที่มันใหม่ๆ เติมเต็ม เติมเต็มชีวิตของคุณอะ เห็นไหม ผู้หญิงรายล้อมด้วยเด็ก แสดงว่ามันมีสิ่งดีๆเข้ามารายล้อมรอบตัวคุณอยู่ในเดือนนี้นะคะ Messenger of Thought บางทีสิ่งจะมีสิ่งที่อยู่ในความคิด ความคิดของคุณนะคะ ความคิดที่มันอยู่ข้างในนะคะ ให้สื่อสารออกมานะคะ สิ่งที่มันอยู่ในใจของคุณอ่ะ ให้สื่อสารออกมาแล้วก็ ทำไปนะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไปเสียน้ำตา ไม่ต้องกังวลสิ่งที่ผ่านมา ผ่านมาแล้วให้มันผ่านไปนะคะ จบแล้วคือจบแล้วเราเริ่มต้นใหม่แล้วคุณจะจบ จะพบกับสิ่งดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาสู่ตัวคุณ อันนี้คือคำแนะนำของชาวราศีกุมนะคะ ซึ่ง ก็ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ จงโชคดีนะคะ แล้วก็ ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ชาวราศีกุมจงโชคดีและก็มีความสุข แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ